นอนสาม
ตื่นมาให้หมดเฮียดีนะกูมี
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโดเหลือแต่มึงปะเนี่ย จริงดิจริงจริง
目にも止まらぬ早業だ。
เฮ้ยหมู่ความหวังหมู่บ้านช่วยคนก่อน เร็วเร็ว เอา smoke bomb แล้วมาช่วยเร็ว smoke bomb smoke bomb เร็ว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 สักคนช่วยก่อน เร็วเร็วเร็วเนี่ยอยู่เนี่ยสองคนเนี่ย
クロードが仲間の命を救った。
นี่ไง เฮ้ยสตาร์เบลสตาร์เบลสตาร์เบลจะพังแล้วสตาร์เบลไอ้เหี้ยเกือบ <laughs> มาช่วยกูเร็ว ด่วนเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบเกือบแพ้ โอ้โหเกือบแพ้อย่างเงี้ยเมื่อกี้
クロードは
เหี้ย
いかなる戦いであろうと備えを怠らない。
โอ้ยเฉียด เฉียดเฉียดนิดเดียวเมื่อกี้สตาร์เบลก็จะโดนยึดคนก็จะตาย <laughs> มาแล้วเพื่อน
เหลือขีดเดียว โอ้ย ตายแล้วโดนท่าเทนงู
かろうじて
นอนสาม
して
ตื่นมาให้หมดเฮียดีนะกูมี
โอ้โห
ยังรอ กูตายเฮีย
เอาไอ้เหี้ยมันโดนโดนเราโดนท่าเทนงูไม่รอดกันอ่ะมึง
ใช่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 เฮ้ยเฮ้ยจะรอดเนี่ยโดมึงต้องฮิวเออ เฮีย
เนี่ยเราโดนเทนงูกันเนี่ย
เฮีย กูไม่มีฮิวแล้วนะเนี่ย
クロードはついにクロードとの戦いに
เชี่ยเกือบตายอ่ะ
敵は多くの精鋭を失った。
โหดว่ะไอ้เทนงูนี่โหดว่ะ
โอเค teamwork teamwork ดีนะไอ้เหี้ยมีตัวฮิวมามึงเอ้ย
แล้วเป็นมึงรอดพอดี
กูรู้อยู่แล้วกูลงไปก่อนกูตายแน่นอน
เออเออเอออ๋อมึงรอรอจังหวะฮะค่อยเข้าฮะดีมากดีมาก
เออใช่ well done well done จี จี แหมมาอย่างหล่อเลยตอนสุดท้าย
รอเลยรอเลย